ยินดีด้วยนะคะ ดาราสาวคนเก่งจบปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ แถมคว้าเกียรตินิยม หายหน้าหายตาไปจากวงการเพื่อทุ่มเทให้กับธุรกิจเป็นหลักสำหรับนักแสดงสาวคนเก่งการ์ตูนอินทิรา ตอนนี้สาวการ์ตูนก็ได้ผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัว และบินลัดฟ้าไปซุ่มเรียนที่ประเทศอังกฤษ และแล้ววันนี้ฝันก็สำเร็จอีกขั้น เพราะล่าสุดสาวการ์ตูนคว้าปริญญาโทสำเร็จแล้ว โดยงานนี้เพื่อนสนิทอย่างสาวเชียร์ฑิฆัมพร ก็ได้บินลัดฟ้าไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวถึงที่ประเทศอังกฤษ พร้อมเขียนข้อความสุดภูมิใจว่า ยินดีด้วยนะ ตอนที่เห็นเดินใส่ชุดบัณฑิตออกมาน้ำตาไหลตามเลย รู้สึกยินดีและดีใจและภูมิใจในตัวเธอมาก เพราะปีนี้แค่แม่ชาเข้าตลาดงานก็หนักมากอยู่แล้ว นี่เล่นจบป.โท แถมยังเกียรตินิยม จะไม่ให้ภูมิใจได้ยังไง ตุลคือตัวอย่างที่ดีมากในชีวิต แค่เรื่องงานก็เอาเวลาพักผ่อนไปหมดแล้ว ประชุมดึกกลับบ้านก็ยังคิดงานต่อ บางทีทำดึกเกือบเช้า แต่ตุลก็แบ่งเวลาให้ครอบครัวเสมอ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเครียดแค่ไหน แต่ตุลก็จะมีความสุขง่ายมาก และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ได้เห็นจากตัวเธอ คงจะอยู่ยินดีและภูมิใจในตัวเธอ ไปแบบนี้อีกนานๆเลย รักและภูมิใจมาก